แบบฟองไม่มา
เป็นทำไมที่ไหนโดนนะโอ้โดนช่วยกูหน่อยพี่แบบแบบพี่แบบแบบนอนอยู่ข้างหัวนอนแบบไม่ใส่กับกูวานชาวบิดบิดอะ
ว้า ย เพื่อนคน
นอนอยู่ในหญ้า
อะไรสิครับ
พี่มันมีตัวขวาไอ้ตัวขวากูยิงน็อกไปแล้ว ไม่เจ็บหัวมันจริงๆนอนเนี่ย
เอากระโดดนี่หว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ
จริงเนี่ย
นี่นะครับคือครับว่าถ้าไลน์ที่มีค่าก็จะคน เข้าร้อยก็
บอกว่าพี่หน่อย
โอเค ตอนนี้ ความเร็ว
ดอกใต้ตีนเรา
หกเก้าสามออแทติกประมาณนี้ครับ
ใช่ป่ะ ไม่มีคนลงไงเนี่ย
โอ้เยอะ เยอะ
เอ้ยมีมีมี
เนี่ย ไม่พี่เยอะ มีนี่เป็นหัวเนี่ย
ไม่
เสร็จแล้ว
ไม่ไม่คือปกติคืออะไรแต่เมื่อกี้เป็น
อ่าเห็นตี้หนึ่งครับ
ที่เด็กเลย
เฮ้ยสมัยเออเออดี ผมก็เก็บเลย
ไม่รู้ว่าละอ่างดาดฟ้าของกูไอ้ขี้อ่ะ
โอ้สองตี้เพื่อนสองตี้
อ๋อ
ดาดฟ้าของกูอย่าทิ้งกูนะคนดาดฟ้า
เออ หลอดฟ้าว่ะเพื่อนแล้วปืนได้ปืนแบบ
กูถึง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 
ถึงเหรอวะ
มันยัดมันยัดมันยัด
โอ้ถึง
โอ้ยไม่ปืนไม่ใช่นะ
เอ้ยมันบั๊กแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ก็ดีก็ดี ก็ดี
น้องสองน้องสอง
ต้อง
น้องสามน้องสามนี่สุดสุดก็หมดขอกระสุนหน่อย
ในนี้เพื่อนโทษทีเพื่อนมองไม่เห็นโทษ
จะร้องเลย โอ้โหมันนอนอยู่ข้างผมเลยพี่
สุดก็หมดสุดก็หมด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันจะร้องเลยกู
มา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 
สวยห้าสามใต้ตีนกูตัวนึง ไอ้เหี้ยกระสุนกูไม่เหลือแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
สุดเลยสุดเลย
สุนเขียวสุนสุนฟ้า
เอา เอา เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ไปเล่น อยู่ข้างบนอ่ะ
กูสุนเอ้ยเอ้ยหมดหมดคนละ ขอกระสุนได้
ตรงนี้เพื่อนตรงนี้
พี่ลงมาข้างล่างแล้ว
อืม
หมดเลยคนเพื่อน
อ่าน่าจะคนนะครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินให้ผมต้องก่อสามเนี่ยผมจะช่วยได้ก่อน
ไม่โดนเลยยัดแม่
อะไรเนี่ย เฮ้ยไม่น็อกเหรอ
น็อกแล้วเพื่อนน็อกแล้วข้างเอ่อข้างหลังรถอะข้างหลังรถขาวน็อกแล้วครับ
อ้าวกูเจ็บมาก
ตรงนี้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 
เว้ยกูกูแบบยาแล้วเว้ย
ไม่แม่นั้น ผมเนาะ ไปยัดแม่ร่วง
ไม่เหลือปะวะ
อ่าข้างนอกป่ะครับ
นึงผมขอหากระสุนแป๊บนึงผม
เสียงโกดังเสียงโกดัง
มีแม็กเดียว กูเรียนลาขวากูไหม
ข้างนอกน็อกครับ
ในกระดานหน้ากู
โอ้ยยิงน็อกไปไม่ไหว
เออตัวพี่แบบตัวเดียวอ่ะ
ข้างในเหรอ
วิ่งวิ่งชุบไปอยู่ขวามือแม็กอะวิ่งเจอเลยนะ นั่ง แล้วไม่อีกตรงสองตรงสองที่นั่นแหละขวาเลยเจอ
อ่าหมดหมดหมด
สวย
มีพันสองพันสองแล้วเพื่อน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นไม่ฝั่งโน้นไม่
ไม่หมดอีกไอ้เหี้ย
สั่งแฟนมาแล้วครับ
หัวขาวแม็กเมื่อกี้เจอหัวโผล่มาจาก
อารมณ์เล่นเลย แม่ภูมิจัดเลยกู
เนี่ยวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายเห็นปะ
แป๊บนึงนะครับเพื่อน
อืมหัวแตก
เออ เบาใจที่ไหนดีแม่ลงมาถึง มันมีเวลาขนาดไหนวะยังแม่ มาทำไมมาซ้ำกูยังแม่ลงมาได้ทำไม
เบอร์เบอร์สี่ mark เหลือง mark เหลืองนะ เมื่อกี้เห็นตัวเดียว
โอเคครับ
ขับรถละ
ขับรถหนีแล้ว
ออกขวา
หนีใช่ปะ
ไม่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 
ผมไม่มีสโคปไกลเลย
มายิงสี่
นี่เลยพี่
ต้องมาเป๊ะๆเสื้อขาวเพื่อน
เห็นไหมว่ารถรถรถถีบกูรถสีแดงรถอะไรเยี่ยสีอะไร
แม่งรอเนียนอยู่อ่ะ มันมองเพื่อนอยู่นะสองในเมืองเลย
หน้าผมอะครับ
เออใช่ใช่ หมดปีสวย
โอเคครับ
หน่วงชิบหายแล้วเมื่อกี้
หมดตีไว้เชี่ย
แม่ยิงใส่เลย
กี่ตีไว้เชี่ยยิงไปห้าเลย
ใส่ชุดมาทีกูแล้วคนเลย กูจัดแม่มันเอาตัวไหนมาซ้ำกูยืนอยู่
อ่าอันนี้ห้า ประมาณสามตียิงคนละ ยิงคนละสามป่ะวะ ก็บอดที่เหลือบอด
รถมา ไม่ได้ฟังด้วย แม่ยิงเรียกด้วยมาดิ สอนอยู่มา จริงเข้ามาดิเฮ้ย
หมดหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม นี่มันมีรถมาเข้ารถเข้ามันอ่ะ
อ๋อโอเค
ขอโทษขอโทษขอโทษครับผมผม
ตรงไหนอะ
ได้ครับ
เหมือนในเมือง
ในเมืองในใน
อยู่ข้างนอกเหรอครับ
เข้าหอมาแล้วเหรอ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
แป๊บนึงนะครับขอสั่งไฟเขียวกัน
มันไปวางโกดังมาร์คเหลืองอ่ะ
ไม่แป๊บแป๊บแป๊บ เสียงหน้ามา
ไหนฟังเถอะ
มีแบบ คันนี้มา มอไซค์
มีคนเดียวนั่น
อืม มีแบบปะ
อืมเสียงข้างใน
ไม่น่าใช่ปะ เออเพื่อน
น็อกตัวหนึ่ง
แม่มันเข้าไปแล้วแม่เข้าไปแล้วโกดังโกดังท้ายมือแม่เห็นปะ
ต้นเหรอ
อ่าข้างข้างในมีตัวชิดแล้วครับ
เจ็บแล้วนะ ตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อนเราแป๊บๆสองคนนะ
โกดังโกดังม้าเหลืองเจ็บนะ
โอเคครับ
มันโผล่มันไม่โผล่ฝั่งผมมันโผล่ฝั่งไอเนมอะ
นี่ระวังตัวฉีกนะเว้ย
มีรถซ้ายมา
ขึ้นมายิงเลย พี่เนม
แม่ขวาแม่ขวา ใช่ใช่
เจ็บแล้วพี่เนม
ฝั่งฝั่งฝั่งนั้นแหละ
หัวแตกครับเพื่อน
สวยแม็กรถแม็กรถ เจ็บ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 สวยหมด
สามสามสามตัวนี้หน่อย สามสามเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อนฝากชุบหน่อยเดี๋ยวผมไปเก็บแฟร์เขียวชุบเบอร์หนึ่งก่อน
ไม่ต้อง ใช้สโคปเลยเหรอ แบบนั้นสุดท้ายแม่ง เคียนี้ไม่ต้องส่งเคียงหนัง
ขอเกียร์กระเป๋าเป็น เฮ้ยอะไรนักหนากระเป๋าทำไมเต็มจังเร็วเหรอ
ไม่เป็นไร
โดยแม็กคุณแปดโอ้
นะ คุณส่งไปดิ
เอาคุณแปดมา ไม่กูกำลังเกียร์ของอยู่โหยแม่อะไรวะ
ไม่เอาคุณส่งไปสิ
ไม่อยากได้ เอาคุณแปดกูทิ้งไว้กูเกียร์ของอยู่ ของเยอะ จำเป็นหน่อยมันไม่ต้องเป็นอะไรกูวะ ใช้ของแบบนี้ ผ่านมายึดแม่มันเก็บเองไม่หยุดเก็บของ
มีคูณไกลเหลือไหม
เบอร์ไฟเขียวอ่ะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไฟแดงไอ้สัส
พอ คนหมดแล้วมั้งแม่
แล้ว
อยู่เขาเขามีนะ
มาหาเรากี่ตี้อ่ะไอ้เหี้ย
ที่ตรงเหลือง
อืม ทั้งเมืองแล้วมั้ง
หมดคนหมดแล้ว โอ้ยไม่อยากได้ปืนเคาะ โคตรเดือดเลย ที่เหลือโรยมา มีปืนเคาะตรงไหนบ้างอ่ะ
มีนี่เหรอ
ตามศพมันมีนี่นะเว้ย
เหมือน มี เอส เค เอสเหลือนะครับเฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงโก้มีคนยิงโก้เข้ามามันเข้ามา
เออมากันประเทศ
มันส่งของอ่ะ
โอ้โห
นี่นี่มาฟ้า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 
ได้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 
มักตรงตรงมาร์คผมเลย ตรงนี้ด้วย
ครับ
เอาไว้กันให้เขา
ดันดันเช็คก่อนเดี๋ยวกูมาถึงแล้วนะเว้ย
เห็นสองตัวนะครับ
เออดัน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 มาช่วยหน่อย
รอรอ
วัดวัดวัดตรงไหนวัดไหน
อืม
น้องหนึ่งน้องหนึ่งเข้ามาเข้ามาหน่อยมีสองตัวใช่ปะ
ครับน่าจะนะ
เออไอ้เหี้ย เออเนียนเนียนเนียนนี่ เนียนเนียนขวากูสองตัว ประมาณเนียนกูอะ
อยู่ที่โอเค ตั้งอยู่ไหน
รอ
เดี๋ยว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 สองตัวที่กูบอก
รถเจ็บ มากไอ้จ่าตู
นะหาเจอ
จ่าตูเจ็บมากจ่าตูโคตรเจ็บเทรดได้เลย
น้องอีกหนึ่งครับ
จัด
เดี๋ยวซ้ายแม็กเดี๋ยวซ้ายแม็กเมื่อกี้วิ่งไปอยู่
โอ้มัน
อ่าน้องอีกน้องอีก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสวยสวย
โอเคครับ
เรียกจ่าตูโคตรเจ็บเลย
อุ๊ย
คนอีกแล้ว
ไอ้เขาหลังเรามา
แม่ไม่พักเลยมั้งไอสัตว์
แม่มาอีกแล้ว โอ้ยแม่คนนั้นคือ
เออ
ไอ้เด็กเวร แม่จากกูไม่นกแน่หรอเมื่อกี้แทงจัดเลย ไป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 
เออศพผมมีแฟร์เขียวนะเถอะ
โอเคครับ
แม่ซื้อ สั่งกระจกมาไม่ได้ใช้
เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำซ้ำซ้ำศพอะไรยังอ่ะศพของที่กูอยู่อ่ะ
เฮ้ย
ชุบไม่ได้ชุบมึงอ่ะ
คิวกูยังไม่ได้ขึ้นเลย
มันเป็นชุบได้
ไม่ชูบ้าอะไรเพื่อนมึงกันนะพูดไปแล้วอย่า
ไอ้ไอ้นั้นไอ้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 มันชุบได้มันมาซ้ำกูเนี่ย ไอ้ตัววิกเตอร์มันมาซ้ำกูตัวที่กูยิงมันยิงกูอ่ะ
เฮ้ย
ตัวที่มันยิงไง
อืม
ไอ้ที่มันเป็นธงชาติไม่ใช่ธงชาติอะไรทุกอย่างอ่ะธงชาติธงเหี้ยอะไรไม่รู้ใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
เออนั่นมันมาซ้ำกู
เขามักส้มนะครับยิงมา
มันมาซ้ำกูเลยมัน มันต้องชุบ
ก็นั่นแหละ
ขอปั๊มยาแป๊บนึงครับ
ตาย
เห็นยืนอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ตาย
เหลือไอ้อาโรนไหมอาโรนอะไรทุกอย่างอ่ะ
ยิง flare เขียวตอนนี้ทันไหม
ทันทันครับ
ตาย
โอเคครับ
ห้าสิบวิ ลองข้างนอกดิใครก็ได้อะให้เขามาส้มอ่ะ
รอสักครู่ ไม่เห็นตัวแล้วอะ
ไม่มาหอแล้วมั้งอาจจะเก็บกระดาษ
ความยากนะ
อาจจะเข้าวงมั้ง ว่าไหม มีรถป่ะล่ะ มีมีแต่รถที่มาเดี๋ยวมารับมารับกูด้วยกูเก็บของกูไปเลย
ไม่รู้
เอ้ยกูรู้แล้วอยู่ไหน เออสวันตันหน้าหน้าเมืองสวันตันลงมีระดับสั่งอัน
มา
เออใช่มันมีตัวตันด้วยวะ น่าน่าจะคนละตี้กันนะเพื่อน
กูยังแบบเราอยู่นะ
อุ๊ย เขายิงมา เขาแถวมาส้มมาแหละยังอยู่
อ๋อยัดแม่กู
กูคิดว่าไม่ครบไปตีตีหน้าพวกมึงอ่ะมักส้มอ่ะ
อ๋อยัดแม่กูใส่เกราะเขียว
ถ้าปิดได้รีบปิดอ่ะเดี๋ยวกูไปหาเลยอ่ะ
ใส่เกราะเขียวไม่ไหวจะ
ออกไปยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ
ให้พี่ขับปาดปะ
กลับรอให้หน่อยไม่รู้เห็น
อ๋ออ๋อ
ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยนี่มารับกู
ยังไม่เห็นเลยอะ
ไอ้กอซ่าเหลือกันแล้วปะ
รับไป
เอานั่งกำลังกลับไป ขับไม่ก็ได้
ด่วนเลยวงจะบีบแล้ว
เฮ้ย
ขับไปแถวหลังมาในนั้นหลังเขาก็เลย
รับเขาแล้ว
เนี่ยแถวแถวม้าเหลืองอ่ะ เนี่ยครับขับไปเนี่ย ไม่เห็นปะ
เฮ้ยข้างหน้า เขาข้างหน้าครับ
อยู่ในอยู่ในบ้านแล้ววะ เขาโน้นเขาโน้นเขาโน้น
ม้าเขียวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเออเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เจ็บแล้วตัวสอง
ไม่บอก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงรถแดงอ่ะเห็นปะ
หลังหินเนี่ยหลังหลังหินหลังหิน เออ
มองอยู่ไม่เห็นมุมพี่ไม่เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นเลยเพื่อนหลังหินนะครับ
หลังเห็นนั้นนะเพื่อนตัวหนึ่งตัวนึงตัวเดียวหลังเห็นตัวเดียว
หลังหินสามนัดแล้ว
แล้วแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูปั๊มยาเสร็จพวกมึงเข้าขับไปป่าเลยนะมีแค่สองตัวเว้ยไม่ครบหรอกกูว่า เนมเนมมานี่เนมมานี่เนมมานี่เดี๋ยวไปจอดจอดหน้าเนมมันก็ได้จอดหน้าเนมใช่ไหมครับได้ก็ได้
ทำไม่ได้อ่ะ
มึงขับดิมึงขับดิมึงรู้เรื่องมึงขับดิ
เออมามามาขับเอง
ให้มันเข้าใจความมึงไปดิ
แบบมาคนนึง
แล้วรอเลยเนี่ย จะถึงแล้วนะแม็กขับมาหน่อย
เจ็บไม่หลัง
ระเบิดก่อนเพื่อนระเบิดก่อน
วิ่งซ้ายไปแล้วระเบิดระวังข้างหน้ากูอะ
ระเบิดระเบิด
เบอร์สี่ระวังระเบิดระเบิดเบอร์สี่
หย่อนระเบิดมา
เลือด
มันวิ่งซ้ายมาเมื่อกี้
วิ่งขวาวิ่งขวาเพื่อนคำหน้าวิ่งขวาเพื่อนคำหน้า
เออไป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 ผมไประเบิดอยู่ไปก่อนไปก่อน
แฟดไปครับแฟดไปแฟดไปนะ เฮ้ย เฮ้ยมันโดนมันโดนอีกฝั่งหนึ่งยิงมาเพื่อน
แปดสิบ
ขวาเราโดนยิงนะขวาเปิดนะ
ออกซ้ายมาออกซ้ายมา
ออกซ้ายไปเลย
มันโดนไอ้นางโดนจริงอ่ะเมื่อกี้หมดที่เลยอ่ะ
เออเราแค่สองตัวไม่ต้องรีบ
มันโดนแถว เอ็น อีครับ
ใช่
มันมีสองตัวนะเว้ยมันน็อกหมดแล้วเหรอ
อ่าผมได้ตัวหนึ่งอ่ะ
เดินเดินเดินซ้ายเข้าวงไปเรื่อยๆนะ
ได้ครับได้ครับ
มีลงจัด
ขวาเป็นไงอะ
ที่ไหนวะ
เดินซ้ายเอาเอาเอาต้นไม้บังไว้เหี้ย ไม่งั้นไม่มีที่ลงแล้วนะดูทางลงโลกชิบหายเลย
เอารถขับเลย รถขับ
ใช่
จริงรถ
ไปทาง
ต้องเอารถขับ
ตัวนี้
ซ้ายอ่ะ
รถขับอย่างเดียวอ่ะ
ขับไปรถได้ปะล่ะ
ทันเหรอ
ขับไปรถเท่าไหร่ดิกูวิ่งมา
เดี๋ยวเอารถให้ไปเลย
เออวิ่งมาแล้วกูอะ สองตัวในบ้านด้วยไอ้เหี้ย
เอดับอะเอาไงเอดับอะมีอยู่บนเขา
กูมีคาน เข่าเข่านี่เหรอ
ไม่ใจดับมีดับมีดับ
แล้วกู ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่หินหินมาเขาเลย
เห็นแล้ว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 
ได้ละ สองนัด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 
เออ
เจ็บใช่ปะ
ไม่เจ็บไม่แน่ใจว่าเจ็บไหมมาฟ้าเลย
แม็กเข้าคนเดียวน่ะเพราะพี่อยู่สามคนแล้วน่ะ
เออ
อาจจะครบตีแล้วแม็กสองตัวนะที่มันเหลือ
สอง
สองตัวใช่
แค่นั้นน่ะ
ตัวดิ
ครบตี
ว่าแล้ว
เออ
ตีกับตีกับตี
เอานะ
สองตัวดิ
อืม
เห็นแล้วอยู่หลังหินมาเลยบนเขา
อืมสองตัวละหินละหินทั้งหมดเลย คอซ่ากับเอ็มซีอ่ะ
เออวงบ้านกูพวกมึงเข้าถ้ามาก็มานะ
หนูกดให้ได้อะ มันต้องวิ่งเอารถอะเอาไปยิงให้ได้
เดี๋ยวผมสโมกให้แล้วกันเพื่อน มันสโมก
หมวกสองกูจะน็อกก็ได้ไม่เชื่อ
เจ็บแล้วเพื่อนเจ็บแล้วเพื่อน
มันยิงกูอยู่มันยิงกูอยู่ไม่ต้องรีบมาเลย
ใครเล่นขา
กูไม่ได้เชี่ยกูไม่ได้เก็บศพใคร
เอารถเอารถแล้ว
ออกขวาออกขวา พอยิงพีได้ยิงพีได้มันมันต้องมาหากู
ขับทีมขับทีม
เข้าหัวเข้าหัว
อย่าดันไปได้
ไม่ได้ไม่ได้กูอยู่
ระเบิด
เจ็ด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 
ชิดแล้วชิดแล้ว
จอดจอดจอด
แล้วก็เข้ามา
มันมันจอดหินไว้เวท
สวยสวยสวย
หัวซ้ายไม่กระแรงชิบหาย